มาครับทุกท่าน เรามาช่วยกัน แหมต้องบอกว่า ลากไส้ตระกูลฮุนออกมาก็ได้นะครับ มาแผ่ให้ชาวโลกได้เห็นบ้าง นะหลังจากที่หลาย ๆ ท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าณขณะนี้เนี่ย ตระกูลฮุนนะครับ ผมไม่ถือว่าเป็นประเทศกัมพูชานะ คือเป็นตระกูลฮุนที่ครองอำนาจไปอย่างยาวนาน 30-40 ปีเนี่ย คือไม่ได้ทำให้พี่น้องคนกัมพูชาเนี่ย เจริญรุ่งเรืองแต่อย่างใด มีกินมีใช้ สบายแต่อย่างใดนะครับ พี่น้องคนกัมพูชาหลายล้านคนเนี่ย โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย ก็ยังมาทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต หลายเป็นล้านล้านคน เพราะฉะนั้น นะครับเราต้องช่วยกันลากไส้นะครับตระกูลฮุนออกมา คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการแฉกันระหว่างประเทศเนี่ย มันไม่มีใครเขาทำนะผู้นำอีกประเทศหนึ่ง จะไปใช้สื่อ โซเชียลโจมตีหรือแม้กระทั่งปล่อยข่าวโจมตีอีกประเทศหนึ่งในเรื่องส่วนตัวเนี่ย มันไม่มีประเทศไหนในโลกเขาทำกัน ผมไม่มีปัญหากับพี่น้องกัมพูชานะครับ ผมมีความรู้สึกดีกับคนกัมพูชาที่ผมรู้จักมักคุ้น เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ หลายคน เขาเป็นคนที่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ในประเทศไทยด้วยความซื่อสัตย์สุจริตในหลายๆสิบปีมาโดยตลอด แต่ผมอยากให้พี่น้องคนกัมพูชาทุกคนเนี่ย รู้ ตาสว่าง อย่าไปตามกระแสในการปั่นกระแสให้พี่น้องกัมพูชารักชาติ เพื่อที่จะครองอำนาจต่อ พี่น้องกัมพูชาทุกคนรู้นะครับว่า ตระกูลฮุนเซนเนี่ยครองอำนาจ 30-40 ปี พี่น้องกัมพูชาไม่เคยลืมตาอ้าปากได้เลย ยังต้องดิ้นรนเดือดร้อนมาทำงาน ต่างประเทศอย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับ นี่แหละ เพราะฉะนั้น เมื่อรัฐบาลนะโดนโจมตีหนัก แต่รัฐบาลก็แทบจะตอบโต้น้อย จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าจากนี้ไปนะครับ เราจะมาช่วยกัน แฉตระกูลฮุน ไม่ใช่พี่น้องกัมพูชานะครับ แฉตระกูลฮุนกันดีกว่า มีเรื่องเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราจะแฉได้นะ แฉกัน 3 เดือนก็ไม่หมดหรอก นะด้วยการครองอำนาจ มา 30-40 ปีของตระกูลฮุนเนี่ย มีเรื่องเยอะ คนที่เห็นต่าง ประชาชนที่เห็นต่าง พรรคการเมืองฝ่ายค้านที่เห็นต่าง เราจะเห็นได้ว่าจะโดนกำจัดแทบทั้งหมดนะครับ ในประเทศกัมพูชา เอานะครับ เดี๋ยวท่านต้องดูดีๆนะ ว่าเราจะ มีอะไรมาแฉกันบ้าง เอาข้อมูลจริงๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสแสร้ง ไม่ต้องว่าเป็นคนไทยแล้วจะต้องเอาข้อมูลเท็จมากล่าวอ้างกันไม่ใช่ เอาข้อมูลจริงๆนี่แหละ นะมาแฉกัน โลกจะได้รู้บ้าง ไม่ใช่ รัฐบาลไทยเนี่ย ผมว่า อย่าทำเป็นนางเอกพระเอกลิเกให้มากนะ ไม่ใช่ว่าให้โดนตบตี ใครเคยดูลิเกสมัยก่อนไหมครับ หรือว่าสมัยนี้ก็ได้ นางเอกกับพระเอกเนี่ยเริ่มบทเนี่ยโอ้โหจะต้องโดนตบตีโดนทารุณกรรมโดนนางร้ายตัวโกงกลั่นแกล้งโน่นนี่นั่น จะเอาแบบนั้นเลยครับรัฐบาลไทยมันไม่ใช่นะครับ เขาพยายามโจมตีในทุกสื่อช่องทางเพื่อให้ ชาวโลกได้เห็นแม้ชาวโลกเขาจะไม่เห็นตามก็ตามนะครับ แต่เราก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องแก้ข่าว ในเมื่อรัฐบาลไม่แก้ข่าวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน